สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจดูดวง by P kae So Happy ทุกคนนะคะ รวมถึงผู้ที่ติดตามทางช่องดูดวง by P kae So Happy ทาง YouTube ช่องนี้ทุกคนด้วยเนาะ อ่าแล้วก็ใครที่เข้ามาฟังใหม่นะ พี่เก๋ก็สวัสดีด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้พี่เก๋ด้วยนะ จะได้เอ่อเวลาพี่เก๋มีการลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดกันเนาะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะ พี่เก๋จะมาเล่าดวงเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ หรือผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนาะ ใครที่เข้ามาฟังใหม่นะ พี่เก๋จะขอบอกนิดนึงค่ะว่าในการเล่าดวงของช่องพี่เก๋นะคะ ก็คือในช่วงแรกที่พี่เก๋พูดถึงดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ ด้วยหลักโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ พี่เก๋จะขอเน้นเฉพาะคนที่เป็นราศีเท่านั้น ในลักษณะของคนพี่เก๋จะเน้นคือด้วยศาสตร์ของพี่เก๋นะคะ พี่เก๋จะเน้นราศี เน้นซันไซน์นะ ก็คือจะเป็นคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในเดือนนั้นๆ แล้วก็เป็นคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนาะนะคะ แต่ว่าในช่วงที่สองที่เป็นตัวอักษรรูน แล้วก็เป็นการเปิดไพ่ทาโร่นะคะ อันนั้นสามารถที่จะฟังได้ทั้งลัคนาราศี ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ โอเค ไม่งงเนาะ ก่อนอื่นพี่เก๋ขอพูดถึงในเรื่องราวของดวงดาวบนท้องฟ้าก่อนนะคะ ในช่วง ฟูลมูนนี้นะ ก็จริงๆจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะคะ ฟูลมูนในช่วงวันที่ สิบเก้า นี้นะ ก็คือจะอยู่ในราศีมีนนะคะ ซึ่งจะส่งผลในเรื่องราวของเอ่อโชคลาภ หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น หมายถึงว่ามันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอย หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคงไม่เกิดขึ้นแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าคุณไม่คาดคิด ไม่ ไม่คิดไม่ถึงนะคะ ว่าจะต้องเกิดขึ้น คุณจะต้องเจอ จะต้องเผชิญอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วก็ อิทธิพลที่ดวงดาวที่จะมีผลกับคุณในช่วงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นดาวพุธ ดาวเนปจูน ดาวอังคาร แล้วก็ดาวยูเรนัสนะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้คุณจะอยู่ในสภาวะสถานการณ์ในเรื่องราวของการงาน การเงิน ความรักเนี่ย อาจจะต้องถึงทางที่จะต้องเลือก จะต้องตัดสินใจ หรือว่า อาจจะอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะถูกกดดัน บีบคั้น หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ยังคลุมเครือ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าพอถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะ เอ่อ รอดวงดาวปรับเปลี่ยนในช่วงฟูลมูลครั้งต่อไปนะ ก็คือจะเป็นช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ทุกๆอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น ยังไงเดี๋ยว เอ่อ ฟูลมูลในช่วงของปลายเดือนมีนาคมที่เป็นคลิปของเดือนเมษายนนะคะ พี่เก๋จะมาเล่าในเรื่องราวของดวงดาวให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะ ทีนี้ เอ่อ เรามาดูกันในเรื่องราวของไพ่ทาโร่แล้วก็ตัวอักษรรูนนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ หรือผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน จะเป็นยังไงกันบ้างในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เนาะ เอ่อ สำหรับตัวอักษรตัวแรกนะคะ ตัวอักษรรูนนะที่คุณได้นะคะ ก็คือ อันเซอร์ ค่ะ เห็นไหมเอ่ย อันเซอร์ นะคะ อันเซอร์ แล้วก็ โอเดล นะ แล้วก็อิงค่ะ ความหมายโดยรวมก็คือจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้อง เอ่อ เกิดการเลือก การเสียสละ จะต้อง เอ่อ เอาใจใส่คนรักมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ภาพรวมจะประมาณนี้นะคะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ ต่อไปจะเป็นในเรื่องราวของไพ่ทาโร่นะ ทั้ง สิบ ใบนะคะ เอ่อ ครั้งนี้จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะ พอดีว่าอีกใบหนึ่งเขาก็อยากจะมาเล่าเรื่องด้วยเช่นกันเนาะนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ แปด เหรียญค่ะ สอง เหรียญค่ะ เจ็ด ดาบ The Emperor สี่ ถ้วย สาม ดาบ แปด ดาบ The Tower ค่ะ Messenger of Water นะคะ Patience แล้วก็ แปด ถ้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าทั้งหมดไพ่ทั้ง สิบเอ็ด ใบเนี่ย จะบอกอะไรกับคุณบ้างในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เนาะ โอเค โดยภาพรวมนะของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ ก็คือสำหรับบางท่านนะ ที่ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่เคยสนใจกัน หรือว่าดูแลเอาใจใส่คนรักของคุณเนี่ยยังไม่ดีมากพอ ยังไม่ดีพอประมาณนี้นะคะ พี่เก๋ก็อยากจะบอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องเลือก คุณจะต้องทบทวนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยต้องการอะไร ระหว่างคนรัก การงาน การเงิน หรือว่าสำหรับใครที่มีรักซ้อนเนาะ มีกิ๊ก มีแอบมีกิ๊กอะไรประมาณแบบนี้นะคะ คุณจะต้องเลือกแล้วนะว่าจริงๆแล้วคุณต้องการใครกันแน่ หรือว่าต้องการจะเน้นในเรื่องของการทำมาหากินอย่างเดียว ในเรื่องของการงานการหาเงินอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะคะ คือคุณจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่คุณจะต้องชัดเจนได้แล้วนะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ พี่เก๋มองว่าอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะ ถ้าตอนนี้คุณยังมีความลังเลไม่แน่ใจ ยังห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะคะ สำหรับบางท่านนะ อาจจะคุยหรือว่าคบกับชาวต่างชาติ หรือคบกับคนที่มีอายุมากกว่า หรือว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะมี เอ่อ ตำแหน่งหน้าที่การงานทางสังคมที่มั่นคงกว่า หรืออะไรประมาณนี้เนาะ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ อาจจะสลับกันนะ ระหว่างตัวคุณเองหรือว่าคนรักของคุณ หรือคนที่คุณคุยด้วยนะ แล้วก็สำหรับบางท่านนะคะ คุณอาจจะมีโชค มีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการที่จะไปศึกษาต่อ อาจจะต้องเดินทางไกลไปต่างประเทศเนาะนะคะ ซึ่งก็จะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหากับคนรักของคุณได้นะ เพราะว่าความห่างไกลกัน ความที่จะต้อง เอ่อ อยู่กันไกลๆกันอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ เอ่อ คุณรู้สึกว่าสับสน ตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ถูกว่า เอ่อ คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่า ทางหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นความฝันของคุณ เป็นอนาคตของคุณ ส่วนอีกทางหนึ่งก็ ก็เป็นคนรัก เป็นคู่รักอะไรประมาณนี้นะคะ ในบางคู่นะ พี่เก๋อาจจะ เอ่อ อยากจะบอกว่าการเลือกของคุณเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียอย่างใดอย่างหนึ่งนะ คืออาจจะเลือกไม่ได้ทั้งคู่อะไรประมาณแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่พี่เก๋บอกนะคะว่าอยู่ที่ตัวของคุณนะคะ ค่อยๆทบทวนเนาะ ถามใจตัวเองดีๆนะคะว่า เอ่อ คุณต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็ทุกๆอย่างมีทางออกที่ดีที่สุดเสมอนะคะ ขอแค่ให้คุณใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทบทวนอย่างมีเหตุผลนะคะ แล้วก็ใช้สติในการตัดสินใจ ใช้สติในการดำเนินชีวิตเนาะนะคะ อารมณ์จะประมาณนี้นะคะ ภาพรวมของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ หรือผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษเนาะนะคะ อันนี้จะเป็นสถานการณ์ในเรื่องราวของ เอ่อ การเปิดไพ่ทาโร่แล้วก็ตัวอักษรรูนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ยังไงแล้วก็ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าใครมีความรู้สึกอึดอัดสับสนจริงๆในช่วงนี้ตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ ก็อย่างที่พี่เก๋บอกนะคะว่าค่อยๆคคิดค่อยๆทบทวนหรือว่า เอ่อ พยายามปรับความเข้าใจแล้วก็อธิบายให้คนรักของคุณเข้าใจเนาะนะคะ เราจะไม่ได้ เอ๊ย เราจะได้ไม่พลาดความฝัน แล้วก็ไม่เสียคนที่คุณรักไปนะคะเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ เอ่อ อาจจะอยู่ในสภาวะที่เมื่อก่อนไม่สนใจแฟน ไม่สนใจคนรัก ก็ยังไงก็ช่วงนี้ หันกลับมาสนใจเขาบ้างนะคะนะ ก่อนที่ทุกๆอย่างจะสายเกินไปนะคะ แล้วก็ใครที่แอบมีกิ๊กมีอะไรก็ยังไงก็ขอให้ทบทวนนะ แล้วก็อย่าออกนอกลู่นอกทางเลยนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปในเดือนต่อๆไปนะคะ วันนี้พี่เก๋ไปก่อนแล้วนะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งค่ะ พรุ่งนี้จะวาเลนไทน์แล้ว พี่เก๋ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้คุณมีความรักที่ดี สมหวังทุกอย่างในความรักนะ ส่วนใครที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เนาะ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย